Kick.
ครับสมาชิกหวยฮานอยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ เมื่อวานวันที่ สิบสาม นะครับเข้าอีกแล้วนะครับ สิบสาม เข้า หกเจ็ด วี ไอ พี นะครับ เรามาดูวันที่ สิบสี่ นะครับ เป็นสูตรสองตัวตรง ไปกับ บนล่างครับ ผมนั่งคำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับ ดูที่นอยพิเศษ จะมีหกหนึ่ง หนึ่งหก สองแปด แปดสอง เลขเด่นเลขวิ่งนะครับของนอยพิเศษนะครับเด่นหนึ่ง วิ่งสอง นอยปกติ มีสามเก้า เก้าสาม ห้าเก้า เก้าห้า ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเด่นเก้าวิ่งห้า ดูนอย P วี ไอ พี จะมีหนึ่งห้า ห้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง ส่วนเลขเด่นเลขวิ่ง วี ไอ พี นะครับ เด่นห้าวิ่งหนึ่ง อย่าลืมนะครับย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมทุกตัวเลขนะครับไปเล่นตั้งแต่ละหน่อยนะครับ เพราะว่าบางวันก็ออกสับกันนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ โชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ